Good afternoon, Easton Group. How can I help you today?
Hi, this is Michael Jennings. Could I speak to Miss Thompson, please?
I'm sorry, but Miss Thompson is out of the office right now. Would you like to leave a message?
Yes, please. Could you ask her to call me back regarding the budget report?
Of course. May I have your phone number just to confirm?
Sure, it's five five five, one two three, four five six seven.
That's five five five, one two three, four five six seven. Is that correct?
Yes, that is correct.
Thank you, Michael. I'll make sure Miss Thompson gets your message.
I appreciate it. Have a great day.
You too. Goodbye.
บทเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้บทสนทนาโทรศัพท์ธุรกิจในภาษาอังกฤษแบบอเมริกันกันนะครับ เป็นทักษะที่จำเป็นมากสำหรับคนที่ทำงานในองค์กร บริษัท หรือแม้แต่เจ้าของธุรกิจที่ต้องติดต่อกับลูกค้าหรือคู่ค้าชาวต่างชาติผ่านทางโทรศัพท์ ก่อนที่เราจะไปดูบทสนทนา ขอให้ทุกคนมาทำความเข้าใจกับคำศัพท์สำคัญในบทนี้กันก่อนครับ คำแรกคือ receptionist หมายถึงพนักงานต้อนรับ ซึ่งมักเป็นคนรับโทรศัพท์ในบริษัท Caller หมายถึงผู้โทรเข้ามา Leave a message แปลว่าฝากข้อความ Call me back คือให้โทรกลับ Regarding หมายถึงเกี่ยวกับ Budget report หมายถึงรายงานงบประมาณ เข้าใจคำศัพท์แล้ว ทีนี้เรามาดูบทสนทนาฉบับเต็มกันครับ แล้วผมจะอธิบายให้ฟังทีละส่วนว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ และประโยคไหนควรจำไปใช้ บทสนทนาเริ่มต้นที่ receptionist พูดว่า Good afternoon, Eastern Group. How can I help you today? ตรงนี้เป็นมาตรฐานของการรับสายโทรศัพท์ธุรกิจในอเมริกาเลยครับ เมื่อมีสายเข้า พนักงานจะต้องบอกชื่อบริษัทก่อน เพื่อให้ผู้โทรรู้ว่าโทรมาถูกที่ แล้วตามด้วย How can I help you today? หรือฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้ครับคะ ซึ่งเป็นวลีสุภาพและมืออาชีพที่ใช้แสดงความยินดีในการให้บริการ จากนั้น caller หรือผู้โทรพูดว่า Hi, this is Michael Jennings. Could I speak to Miss Thompson, please? Michael แนะนำตัวเองก่อนว่า This is Michael Jennings. จากนั้นใช้ประโยคขอพูดสายกับใครบางคนว่า Could I speak to การใช้ could แทน can ทำให้ฟังดูสุภาพมากขึ้น เหมาะกับการใช้งานในบริบทธุรกิจครับ Receptionist ตอบกลับว่า I'm sorry, but Miss Thompson is out of the office right now. Would you like to leave a message? Out of the office แปลว่าไม่อยู่ในออฟฟิศ และตามมาด้วยคำถาม Would you like to leave a message? แปลว่า คุณอยากจะฝากข้อความไว้ไหมครับหรือคะ ประโยคนี้สุภาพและเป็นทางเลือกที่ดี เมื่อบุคคลที่ถูกถามถึงไม่สามารถมารับสายได้ในขณะนั้น Caller ตอบว่า Yes, please. Could you ask her to call me back regarding the budget report? เขาขอให้ Miss Thompson โทรกลับ โดยใช้คำว่า call me back และแจ้งสาเหตุด้วยคำว่า regarding the budget report แปลว่า เกี่ยวกับรายงานงบประมาณ ในสถานการณ์จริง การระบุหัวข้อหรือเรื่องที่ต้องการพูด จะช่วยให้ผู้รับสารเตรียมตัวได้ดีขึ้น และแสดงความเป็นมืออาชีพ Receptionist ถามต่อว่า "Of course. May I have your phone number just to confirm?" ถึงแม้อาจจะมีเบอร์โทรของผู้โทรอยู่แล้ว แต่ในวัฒนธรรมการทำงานของอเมริกัน การ confirm หรือยืนยันข้อมูลสำคัญอีกครั้ง เป็นเรื่องปกติ เพื่อความถูกต้องและป้องกันความผิดพลาด จึงถามว่า ขอเบอร์โทรศัพท์เพื่อยืนยันอีกครั้งได้ไหมครับ Caller ตอบว่า "Sure, it's five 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 dash one two three dash four five six seven." Receptionist พูดปิดท้ายว่า "Thank you, Michael. I'll make sure Miss Thompson gets your message." คำว่า "I'll make sure" แปลว่า ฉันจะจัดการให้แน่นอน ฟังดูมั่นใจและเป็นมืออาชีพ การเอ่ยชื่อผู้โทรอีกครั้งตอนจบ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเล็ก ๆ ที่ทำให้ผู้โทรรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับเขา Caller ตอบกลับว่า "I appreciate it. Have a great day." ซึ่งการแสดงความขอบคุณและอวยพรแบบสุภาพ Receptionist ก็ตอบกลับว่า "You too. Goodbye." เป็นการจบบทสนทนาแบบสุภาพและเป็นกันเอง สรุปบทเรียนในวันนี้คือ เวลารับโทรศัพท์ในที่ทำงาน ควรเริ่มต้นด้วยการแนะนำชื่อบริษัท และใช้วลีสุภาพ เมื่อต้องการพูดสายกับใคร ควรแนะนำตัวและขอพูดสายอย่างสุภาพ หากบุคคลไม่อยู่ ควรเสนอทางเลือกเช่น ฝากข้อความ อย่าลืมยืนยันเบอร์โทรอีกครั้งก่อนวางสาย และสุดท้าย อย่าลืมจบบทสนทนาด้วยความมิตร เช่น "Have a great day" หรือ "Goodbye" บทสนทนาแบบนี้สามารถฝึกพูดกับเพื่อนได้ หรืออาจฝึกพูดหน้ากระจก ลองสลับบทบาทกันครับ เพราะสิ่งสำคัญคือการฝึกฝนซ้ำๆ เพื่อให้พูดได้อย่างคล่องแคล่ว Practice makes perfect. หากนักเรียนต้องการใบงานฝึกบทสนทนา หรือคลิปฝึกพูดเพิ่มเติม สามารถแจ้งครูได้เลยนะครับ แล้วพบกันในบทเรียนถัดไปครับ